สวัสดีครับ ผม เอ็กอาร์ ซี ลุงลุงเองครับนั่นเอง ก็มาอยู่เกมเดิมก็ความทรงจำกัน Black Clover ครับขออนุญาตตัดคลิปติดลิงก์นิดนึงอืม กว่าจะวันตัดต่อคลิปหายไปหลาย เนื้อหายหลาย part เลย อัปเดต เดอะมูฟวี่ นี้ก็ดีอยู่นะ เนื้อเรื่องอะโอเคอยู่ เพราะว่าผมไม่ได้เคยดู เดอะมูฟวี่ มาก่อนเนาะ ก็รับของก่อน ประจำวัน อืม ลงบอส ใช่ บอสตัวสีฟ้า สีแดง ไม่รู้ว่าคลิปได้ลงไหมเปล่า หรือคลิปหายไปไม่รู้ ต้องมาดูกันว่าจะลงยังไง ให้บอสรับรายได้ก่อน ถูกต้องปะ ถูกต้องรับรายได้ครับ โอเค รับได้เสร็จ ไปเคลียร์เนื้อเรื่องกัน เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องของเกมปกติยัง เดอะมูฟวี่ ค่อยว่ากัน โอเค จะเคลียร์ไหม ไม่ได้เคลียร์ ไปดู เออ ใช่ ไฟล์หายไปสองบท ใช่ ถูกต้อง นั่นแหละ นั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม ใช่ น่าจะสามบท หายไปสามบทเลย คลิปที่อัดไว้ หายไปสาม เนื้อเรื่อง เดอะมูฟวี่ อะ ถึงไหนละ เดอะมูฟวี่ โอเค เลยนิดหน่อย เลยใส่ห้าด่าน ลงด่านกัน เอาตีไหนดี โอเค ไปตีแดงเขียวเนาะ โอเค ตัดภาพไป ฟังภาพไปนะครับ
戻った。
เอลเป็น
水創生魔法
สกิเป็นเรือร่างที่อยากได้มากที่สุด
バルキリー
แล้วก็ได้มาจริงๆ เรื่องหลักผมยังตามไม่ทันเลย
ロアルあがきよ。主らがあがくことで理想の世界が遠のくのだ。なぜそれがわからん。
ได้เวลาสู้บอส ช่องโฟชมมูฟวี่เสร็จละ ขออภัยเริ่มกับอัดเห็นเห็นตัวเลขด้วยนะ ขออภัยครับ ก่อนเจอตาลุงก็เคลียร์มอนสามตัวนี้ก่อน เจ็บภาพตอนสรุปหายอีก โอเคจัดทีมใหม่แล้ว มาอีกทีนึง ไปด่านไปเจอลุงเลย โอเคด่านต่อไป เจอลุงแน่ๆ ลุงคนนี้แหละ โอเคเอาตีไหนไปชนดีเอาแดงหรือว่าไปชนแล้วกัน หวังว่าคงไหวนะ ไปไปไปเร็วสู้ๆโอเคเจอบอสชัดเจน
うろちょろと逃げ回るでないわ。
ตะลงกดไป เรียบร้อย
これが食欲の力だ。
สคริปต์อย่างไว โอเค ตอนนี้สรุปสรุปบอสมีไหมด่านด่านสรุปบอลค้างๆเมื่อกี้ไม่มี <laughs> โอเค ไป
世界は変えられる。運命なんて
ดูโซนี่ต่อ อะไรที่คนจำได้
ねじ曲げられるのよ。
แค่ประกาศหนึ่งในสามสามตาแล้วก็ประกาศเอลอีก
その可能性ごとなくすようなことは
แล้วก็ประกาศบอสนี่ คือจักรพรรดิตาลุงนี่
絶対絶対にさせないんだから。
อันนี้เรื่องนี้เขาเน้นกระทิงดำเป็นหลักเนาะต้องเข้าใจ
どうよ。まだやるって言うならいくらでも相手してあげるわ。でも私たちとやり直しましょう。
โนเอลยื่นมือจับมือนี่โคตรโคตรหายากเลยอะ <laughs> ปกติเป็นแค่สาวซึนอะ โอเค ไปเจอ จากพันเทจากพันนี้ต่อมั้งสงสัย โอเคด่านนี้เอาตี้ไหนมาชน เออลืมเลยว่าเข้าหน่วยแล้ว มีหน่วยอยู่แล้ว กดบัฟซะหน่อย โอเค บัฟเสร็จเอาตี้เขียวไปชนเนาะ โอเคไปที่กะโหลก ประตูหลอดใหญ่นะ น่าจะไปเจอกับ ไอ้บอสหน้าใหญ่ของดูวี่นี้ ใช่ไหม
この程度か。
อ๋อยังเออเจอแล้ว โอเคโอ้อยู่นานมากจำได้ว่าตัวนี้ โอเคใส่คลิปไปเลยลุย
俺はみんなが納得のいく方法でみんなが笑い合える世界を作りてえ。たくさんの人を殺して作る世界なんて誰も納得しねえだろうが。
ดาบ ดาบเริ่มพังแล้ว จากสีฟ้ากลายเป็นสีดำแล้ว
皆さん、
โอเคชนะจบจบดาบไปอีกอีกหนึ่งด่าน
お怪我はありませんか？
โอเคมีสรุปเรียบร้อยไม่เหมือนบอลกี้กี้นี่ <laughs> ภาพไม่หาย โอเคงั้นฟังดูบุยต่อภาคเองนี่เธอชื่ออะไรอ่ะ โนเอลซินวาค่ะ <laughs> ตัวซินวานั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเธอเป็นเด็กดีนะโนเอล ถ้าเป็นเชื่อว่าที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วอ่อนแอ เคยคนอยู่ก็อาจจะ อนาคตอาจจะดีก็ได้ใช่ไหม เอาจริงดิตอนนี้นะ มากำลังเสริมมาช้ากำลังเสริมกำลังเสริมผู้คนนี้อยู่ ไอ้นี่ก็อันนี้โซโล่คนเดียว ตามใจเจ๊เชชนเจ๊ ฉันก็เหมือนกันที่ผ่านมาสนุกมาก <laughs> หมดเวลาสนุกแล้วใช่ไหม จะจบแล้วสำเร็จแล้วทุกคนจะจำได้ ไอ้คอนลาดฉันไม่ยอมแพ้เหรอ คอนลาดใช่ไหมแอตตา อืม แอตตาไม่มาล่าปีศาจเป็นเหมือนกัน แต่ยังไม่ซิงโคแบบชัดเจนเหมือนในมังงะ ไม่ตัดใจเหมือนกัน ไม่ยอมแพ้ จับมันให้ได้เลย เหมือนนารูโตะเด้โอเคเอาตีไหนไปชน โอเคเป็นตีแดงฟ้า แล้วก็กดบัฟหน่อย เอต้าลุย ซีนหนังมาแล้ว เซนเซมาแล้วมาพร้อมกับใครเนี่ยในในในบันทึกเนี่ยโอ้ยชั้นรุ่นหนึ่ง
アスタ君、これを。
กลับมาให้ตามคาดจริงด้วยการที่พังไปแล้วนะเมื่อกี้
説明はいらないはずだ。その剣が教えてくれる。この国の未来を。頼んだよ。
มันแอตตาตลอดคนนี้ตั้งแต่ถึงเอวแล้วรวมพลังแล้วฉากไคลแม็กซ์
みんなの力、みんなの思いだ。
บอกฟินเราก็มีประโยชน์เนี่ยพลังฟินเราชัดเลยเนี่ยกระจกสีขาวๆเนี่ยที่คนอื่นส่งพลังไปเนี่ย
今
เอาที่แขนข้างนึง
ここで
โอ้คล้ายๆมังงะเหมือนกัน
みんなで
มังงะก็คล้ายๆแบบนี้แหละ
限界超える。
อยากมีสอนข้าวๆที่จัดซะเวลาโหลดแป๊บนึงเดี๋ยววีแพดมันใหญ่อยู่โอเคซื้อมันกิกกี้ปุ๊บฉับเดียวจบขึ้นได้ไวเลยครับกิกกี้เดี๋ยวนี้โอเคต่อไป
これが食欲の力だ。
คนแค่ของเราชามี่สวยครับแต่ตาล้างปีศาจก็มานะตีนี้ <laughs> โอเคลุยกันต่อความเวอร์วีมาแล้วออกนอกโลกทันทีโหปีกสวยด้วยของภาคเองสินะนายไม่เข้าใจในประเทศเนี่ยเน่าเฟะไปถึงแก่นในแล้วใช่ไหมคอลาดโอ้ไปยังไวเนี่ยนี่แหละที่ค่อยคอนี่แหละมีตัวปัญหาเลยของเมียของเมียแกแหละให้เดาอ่ะโอเคเอาตีไหนไปชนโอเคตีนี้ชนโอเคไปอยู่ที่ประตูหายนะอยู่ฉากนี้เอ๊ะมาตีแดง
この程度か。
แอตตาไม่อยู่อ่ะ อยู่ในอยู่ในบุ๊กปี้อย่างเดียวทีมผมไม่มี <laughs> โอเคน่าจะจบโหยังไม่โอ้ลูกนึงเว้ยโอเคมีมิวชาอยู่ไม่ต้องกลัวหรอกตีเนี้ยถ้าขอตีนี้ขึ้นไวโอเคแตกมาดูดับบี้กัน
魔力がなくてもこの世界の誰よりすごくなれる。みんなの希望になれる。それを証明するために俺は魔法帝になるんだ。
ผาอุกกาบาต โอเค
次は何を描こうかな。
สรุปผล ใช้ตีเขียวชนะคอลาดได้โอเคไปดูต่อนะบ๊อบบี้ที่ฉันแพ้แล้วสินะคอลาดพูดในใจฉันทำไมยังรู้สึกสงบสงบอ๋อเข้าใจแล้วยาต้าได้ไปเจอกันให้ได้ล่ะแล้วก็ขอให้โลกนี้ <laughs> ก็สั่งเสียนะพวกคุณคนที่ร่วมร่วมบริการด้วยกัน <laughs> มาส่งก่อนจากลา แล้วก็นูแมก็สรุป โอเคเนี่ย สรุปว่าคาราเป็นคนยังไง ท่านรุ่นหนึ่งท่านรู้ทุกอย่าง มโนคังเงะของนารูโตะแหละไม่เกี่ยว โอเคแล้วก็ขอบคุณแอตตานะ แล้วก็โนเอก็สาวซึนนะนะ พูดว่าดาบพามานไม่ได้เลือกเจ้าหรอก <laughs> ฮิโรชาก็คอยฮิวตลอด ยูโน่มาทำไมยูโน่ แต่ซีเคลียมาช่วยแน่นอนอยู่แล้ว เขาแฟะเขาคิดกับท่านรุ่นหนึ่ง ซีเคหรือว่าเนโรอ่ะ ชื่อนกอะนะ โอเค พี่ได้ใจ โอเค แล้วก็พูดส่งท้าย <laughs> โอเค จบในเรื่อง The Movie ครับผมครับ ช่วง quest ประจำวันทิ้งหมดเลยนะ
เสร็จแล้วเขียว
เดี๋ยวมาตีบอสกันที่เราค้างคาไว้โอเค
ปีใหม่เลยบรรโตะ โอเค มาลุยบอลนี้กัน
ปรับระดับเสียงไว้เรียบร้อย
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอเค บอสนี่ต้องใช้ตีแดงใช่ไหมเขียว
เว็บหนึ่งเว็บสอง ดีเฟนส์เขียว
ใช่ตีเขียว บอสนี้บอสสีเขียว
เขียวคู่
โอเคจักรพรรดิเวทมนต์เป็นตัว damage หลัก
ยังเป็นจักรพรรดิคนเดิมอีกเหรอ
แต่เราไม่ได้ทำใช่ไหม น่าจะทำอีกวันหนึ่ง
ต้องมีตี้จักรพรรดิ
โอเคเอาตีนี้ไปลงบัตร
หายไปนาน โอเคมาพร้อม
เอาแดงเขียว แดง แดงหนึ่งเขียวหนึ่ง โอเค กดเปิด buff กิลเรียบร้อย
เอา
โอเคเช็คครบ
บัฟบอสบัฟบอสบัฟบอสกดยัง
โอเค เปิด buff นี้ไม่ได้อะเปิด buff wave หนึ่ง wave สองต้องเช็คก่อน
บัฟ กดไม่ได้โอเค
buff มันมี buff ยังไง ศึกษาเรียบร้อยอ่ะ น่ากลัวมากบอสแต่ละตัว
โอเคใส่อาหารไปด้วยเพิ่มอาหารไปด้วยขอเพิ่มเพิ่มเป็น
โอเค กินอาหารด้วยอย่าลืม
เออ
เอาไหนดี
พลังโจมตี
โอเคเพิ่มสองอันเลย
ทั้งคู่เลยโอเค
สวย
ก็จะตีเรียบร้อยไป
โอเคเอาเจนี่มาด้วย
ลุย พร้อม
เจมคู่ยามิเล่นคู่จิ้นอ่ะ
ลุย
เกมมันจะปิดแล้ว
จะเที่ยงคืนคืนแล้ว
แล้วก็หลงเดือนไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้านะ พิมพ์ตลอดว่าพิมพ์เดือนนี้
ตี
หลงเดือน
มอนก็ตีไปเยอะแล้วแต่ว่า
อัปเดตแม่ง
ตีใช้ตีเป็น
ชัดเจน โอเค บอสทบ ขอ skip ไป wave สองเลยนะ เอามันแปด wave จะเป็นหนึ่ง
ลุยบัฟบอลให้
wave โอเค wave สุดท้ายก่อนเข้า wave ก่อนเข้า phase สอง โอเคอัตตา บนพายุ
โอเคตามสุดท้ายตัวสุดท้าย
โอเค ฉีดเลเซอร์ เรามีมิโอชา เราไม่ต้องกลัวเลยเลยมิโอชาฮิวเก่ง
เหลือตีนึง
ฮิวแรง
โอเคขึ้นสูง
ตาม
แล้ว
max attack โอเค มา wave สองโดนดูดไป
ดูลงไปโอ้ยเอา
ตามตามสูตรบอสแดงก็เหมือนกัน
สายฟ้า สายฟ้าจะตีไป
บอสแดงเลยสายฝั่งทางสายเขียว
ตีมา ตีสอง
ไป wave สองเอาตีนี่ไปชน
ไหวเป็นตีนี้
โอเค
ดีบัฟ
buff เลย
ดาเมจมีแค่นี้โอเค
buff เจนี่เจนี่เก่ง ในโรบี้โซโล่จักรพรรดิได้
ดาเมจมีน้อยมากตีเนี่ย
โอเคจบไปด้วยเท่าไหร่
ตีนึงก่อน โอเค
จาก S
บอสแตกแล้ว
กลายเป็น เอส เอส ไหม
เออ
โอเค มาดูกัน
ขอบคุณครับที่ผ่านได้ด้วยดีขอบคุณที่เกมแต่มี
โอเค จบ S จังเฉยๆโอเค
S บวก
มันแค่
นี่ไง
มันแค่ขั้นสอง ไม่ใช่ขั้น ไม่ขั้นเอสเอส
ไม่แต่ต่อไปผมไม่ตีครับ
มันตันแค่นี้โอเค
ผมไม่วางตีครับ
ไป
ผมต้องไปทำภารกิจส่วนตัวครับ
ไปไปอีกด่านนึง ใช่ เอาไปอีกด่านนึง
โอเคครับต่อสู้ก่อนค่อยมาสู้ครับ
อีกด่านนึงใช้ที่เดิมแหละ นี่แหละ ต้องไป ต้องไป
ก็ขอบคุณที่รับชมครับ
หน่วยก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอบคุณอย่าเพิ่ง
ลืม login หน่วยเลย
ที่สามนะ
เช็คอิน เช็คอิน เช็คอินแล้วทำ quest
โอเคบริจาค
โอเค บริจาคให้เรียบร้อย
บริจาค
โอเค
ภารกิจ
ไปเคลียร์มา เอส เอส เหมือนกันเนี่ยด่านด่านสาม โอเค ตีด้วยตีนี้แหละ อืม ตีเดิมเห็นไหม โอเค เรียก เราสุดท้าย โอเค เคลียร์เราสุดท้ายเสร็จก็ไปเคลียร์ด่านอุปกรณ์ต่อ อุปกรณ์ระดับสูง ใช่ เอาตีไหนไปลง โอเค ตี ตีฟ้าลง โอเค ตีฟ้าผ่านได้ดี โอเค ของได้ชิ้นนี้มา เดี๋ยวเขาไปอัพใหม่ โอเค พอเจอตีฟ้าก็ต้องเอาตีเขียวไปเจอ ถูกต้อง ตีเขียวเรียบร้อย โอเค ไปตีแดงต่อ ตีแดงมันชนกับตีนี้ โอเค
นอกจากเป็นเหตุเหตุ
ครบสามด่านสามสีโอเค
ได้ไม่มีอำลาปาตีนะแต่ว่า รออยู่แต่ปาตีเขารอคดีคดีความอยู่นะ
เหมือนแมวเลย ครบสามด่านเสร็จแล้วก็รับกล่องใช่ไหม
สี่ ได้อยู่ โอเคขอส่งกาชาก่อน
ถูกต้องไหมโอเค ครบเก้ารับเก้าแล้ว รับกล่องได้ กล่องก็ไปสุ่มบนหน้า
โอเค
โอเค
รายได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันก็ตัน
ไปรับรายได้ก่อน จะได้เกือบ
ก็เอาของอื่น
เลยมาเกือบแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันตัน
ขอรับไปก่อนเลยเลยอืม
กิบ้านประจำ ประจำ ประจำบ้านเราก็มีเป็นซากุระเรียบร้อย โอเคไปสุ่มกาชาส่งท้ายหน่อย
เออ เออเออ
โอเคโลแรก
เป็นห้าศูนย์โหสองชิ้นเกลือใช่ไหมโคตรเกลือเลยเอาเอาอีกสักรอบนึง
อุปกรณ์เกลือ เดี๋ยวค่อยเอาไปย่อย โอเค
สองร้อยดาว
สะสมดาวสองร้อยดวง
เหมือนเดิมไหมสองร้อยดาวได้ไงอะเกลือเหมือนเดิม
เกลืออีกแล้วอุปกรณ์เกลือรัวๆเลย
อืม
ตัวละครว่าไงวะ
ตู้เลท
ตัวละครนี่ขออนุญาตตัดทิ้งมันทิ้งมันนะ
ร้อยสิบโอ้มาแล้วที
โอ้ไม่ไม่ต้องตัดเว้ย มาตั้งแต่โลแรกเลย
ได้เวลาจะได้เลิกคลิปไปใช่ละ
โอเค เป็นตัวอะไร
เออกูใจเย็นโอเคมาแต่ตัวแรกก็ดี
โอเคเป็นจะเป็นเป็นท่านยามิ น่าเป็นยามิชุดนักเรียนมั้ง
สกิลอยากได้ตัวละครอ่ะ
ไอชุดที่เป็นครูอะ โอเค ตู้นี้ ไม่ต้อง ตัวนี้ไม่ต้อง โอเคสองตัวนี้ไม่ต้อง
สมยี่สิบโล
มาตู้ ตู้ skill จะได้ skill เพิ่ม
โอเคไม่ได้
โอเคเกลือ ตัด ตัดมาเลย
โอเค
ไปโลต่อไปเลย
เปลี่ยนตัวละครก่อน
ไป เปลี่ยนตู้ทันที โอเค
เกลือเอาไม่เกลือไว้โอ้มาสองตัวเลยรอบนี้
สีรุ้งมาอีกแล้วมาสองอันเลย
เอาบทไอ้สกิลอ่ะ
โอเค skill มาหนึ่ง
อืมแต่ถ้าสารพัด
skill จากฟัดอันใหม่โอเค
มาแล้วที skin
ต่อไป
เอ้ย skill ที่ skin
โอเค นี้ไม่เกี่ยว
พูดได้โห skill skill
มาติดต่อกัน
มาจาก skill ล้วนๆเลย
skill เหมือนกัน โอเคเป็น skill ของไอ้หมอนี่
อืม skill ของ Defender
ไอ้ตัวชุบชีวิต เอล
โอเค
โอเค ได้เป็นสอง สองโซนในสองโล
อืม
ไม่ใช่สองสองโซนในสองอันสองหนึ่งโล
เกลือ
โอเคไป
ได้ตัวละคร skin มาบ้าบอ
สุ่มอีก ตัวละครมาก่อน เลิกเลย
ด้วยความอินจากเนื้อเรื่องเดอะมูฟวี่
ตัวละครไม่มาไม่เลิก
ฉลอง
โอเคเกลือ
เกลือแล้ว โอเค เกลือแล้วก็ skip เลย ชึบ ไม่มีอะไร โอเค
แล้วผมจะได้ตัวละครไปผ่านด่านไหมครับ ผมไม่อยากใช้ตัวละครเดิมๆเออ
โอเคมาอีกอัน ลุงมาแล้ว
มาแล้วที
ไม่รู้เรื่องกำลังตีหรือลุงอะไร
ใครตัวละคร
何？
เฮ้ย
คำพูดนี้
เออคนแก่
おじさんの力が
ฉันต้องการคุยกับคนแก่
คนนี้เหรอใครอะ
必要？
คนนี้เหรอ อ๋อไอคนจักรพรรดิ
คนแก่
おじさんも娘が。
อีไออีอีอาณาจักรนึง
โอ้ดีบัฟ
ไอโลตัสอีกอาณาจักรนึง
มีเป็นตันแล้วมั้ง
โอเคมาหนึ่งตัว
อืม
ค่อยไปอัพ
ไม่ได้ทำด้วยดีบัฟเลอร์สีฟ้า
สีฟ้าไม่ค่อยว่างอัพ ดีวับเลอร์มีสองตัวแล้ว
โอเค ขอบคุณที่รับชมผมครับ
มีทั้งพี่โนเอล แล้วก็มีทั้งสายฟ้าที่ใช้อยู่ นี่จบตอนนี้แหละ ขอบคุณครับ